กูดื่มก่อนเลยกูดื่มก่อนเลยกูดื่มก่อนเลยเอามาเอ้ากูอยู่นี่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 เอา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 อยู่นี่เอาลงโอ่ง fuck you <laughs> อย่าให้ติมกูขึ้นนะ โอ้โห ไอ้เหี้ย นี่มันแหล่งรวมแบบแหล่งรวมตลกคาเฟ่ป่าวะดูชุดดิ แม่ไอติมมึงทำเกินหน้าเกินตาไปนะติม มึงใส่ขนาดนี้เนี่ยมึงไปนู่นดีกว่านู่น แถวแถวไหนนะแถวแถว หน้าเวทีลำวงอะ เข้าอยู่ ออฟกับผีนี่กดดีเฮ้ย โอ้โหเออกดเออ โอ้ ต้องให้บอกนะเนี่ย อ่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปเล่น ลุงยามกันนะครับ ความสามารถพิเศษของลุงยามเนี่ยก็คือ เอ่อการเห็นผู้เล่นคนอื่นครับ ไป เรามาลุยกันในด่านหนองน้ำนะครับหรือหนองในทุยไม่ใช่ นี่ก่อนอื่นเลยนะเปิดประตูก่อน เฮ้ยกูว่าแล้วไอ้เหี้ยกูได้ยินเสียง
เดี๋ยวเจอเลย
เดี๋ยวเจอเลยเฮ้ย ออฟออฟเว้ยออฟ ออฟเว้ยเฮ้ยมึงอะเฮ้ย ไอออฟ ไปแล้วไอ้เหี้ยกูไปแล้ว โอ้โหเจอแต่น้ำ Energy Drink ให้ตายเถอะออฟ ไอออฟเมื่อกี้มึงไม่รู้ว่าผีมาจริงดิเพื่อน แต่อย่างนั้นนี่เห็นปะเราจะเห็นเงาเพื่อนเห็นปะ เราก็จะรู้ได้ว่าเพื่อนทำอะไรอยู่นะครับ อะไรอะไร อะไร อะไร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  ทำไมทำไม อะไร เอ้ยอยู่กับกูทั้งวันนะถ้ากูบอกนะถ้ามึงตามกูเนี่ยกูอยู่อยู่กับกูทั้งวันนะ อะไรอะไร อะไรอะไรอะไร อะไรอะไร อะไร อะไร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  อะไรอะไร อะไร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 เอ้ยกูรู้จังหวะกูรู้จังหวะเอ้ยอะไร ไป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  เฮ้ยมึงจะทำอย่างงี้กับกูไม่ได้นะ อะไรอะไร อะไรอะไรอุ้ยเฮียโดนเฉยเลยว่ะ โดนเฉยเลยว่ะออฟออฟออฟช่วยกูด้วยออฟ ออฟไอออฟ ออฟช่วยกูด้วยกูจะเอาธูปไปออฟ ออฟกูจะเอาธูปไปวางออฟ เออสวย เออช่วยกันทำมาหากินหน่อยดิออฟ กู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  อันนี้ไอตัวนี้มันชื่ออะไรวะยูมิปะยูมิหรือยูริหรือยูอะไรสักอย่างนะครับ เฮ้ยผีอยู่กับเรานานอยู่นะเพื่อนก็หาของได้อยู่นะ เฮ้ยใครทุบผีวะ มันเหมือนมาแล้วอะออฟ โอเคดี ปักตุ๊บแต่เราไม่สวดนะครับเราไม่สวดเราไม่สวด หาที่ก่อนหาที่ก่อนนี่ไงกระถางทูบนี่ไง คือยามเนี่ยพลังกายมันแบบมันวิ่งหนีผีแบบจ้วงไวอยู่นะทุกคนแล้วก็มันลดช้ากว่านี่นี่นี่เจอแล้วเจอแล้ว สามที่แล้วสามที่แล้วเหลือตะปูอันนึงนะ ใจเย็นเว้ยเพื่อนเรายังไม่มีใครบาดเจ็บเลยนะแบบขึ้นสีแดงๆเจ็บหนักสาหัสอะ ยังไม่มียังไม่มีจัดว่ามาดีนะทรงดีนะเกมนี้ อ่ะ มาร์กไว้เพื่อนรัก เดี๋ยวผมขอหาก่อนเผื่อจะเจอแบบ ยันอะไรอย่างเงี้ยนะ หรือเจอเลือดก็ยังดีนะทุกคนนะ อ่าสมพรปากกูจริง เนี่ยยันตรงนี้ก็มี เฮ้ยเพื่อนสวดเหรอเฮ้ยมันก็สี่ที่แล้วดิเพื่อนเพื่อนรัก สี่ที่เลยเนี่ย นี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว ผมว่าอันเนี้ยนะต้องแต่เป็นตะปูแล้วเพราะว่าทูบแม่งหมดไปแล้วทุกคน ผมว่าชัวร์เว้ย อ่า สุดยอดเลยผมบอกเลยอย่าให้สวดครบสามที่นะครับผีเละนะครับ เละเข้าใจปะเออ นี่ไงโดนละอ่ะเอาตรงนี้เลยแล้วกันนะ เอาเลยออฟออฟเฮ้ยออฟไอออฟ โอ้โห ออฟไปเออ แม่งมายืนพันสายสิญจน์เฉยเลยอ่ะเออสวดเลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่เราจะสวดนะทุกคนนะ เราต้องมีแบบของติดไม้ติดมือไว้อันหนึ่งนะ เก้าเก้านะ พิมพ์ก่อนเผื่อมีคนไทย คือเก้าเก้าเนี่ยคือการสวดแบบเกือบจะเสร็จนะครับอ่ะ เพื่อที่เราจะป้องกันการแคมป์ของผีนะครับถ้าเราสวดเสร็จเป็นที่ๆไปเนี่ยผีมันจะไปแคมป์ลอยตรงที่จุดที่เราจะไปแบบสวดต่อไปได้นะครับทุกคนครับ มันเป็นการแบบเป็นทริคนะเป็นทริค เอ้ยยามมันมันกดแม่นหนึ่งวะเฮ้ย ความชำนาญมันน้อยนะยามอะ ดูดิดูดิ ถึงแม้มันจะน้อยยังไงผมก็ยังกดแม่นอะก็ยังดูก็ดูดิ คุยเยอะเหลือเกินคุยเยอะเหลือเกิน โอ้โหแม่นเกินแม่นเกินมึงเป็นยามจริงปะเนี่ย ฮะยามคนนี้แม่งชื่อนิพาปะเนี่ยฮะ แม่นเกิน โอ้โหเกือบ โอ้โหผมว่าสามารถสวดถึงเก้าเก้าได้เลยนะ ผีไม่มาด้วยนะทุกคนนะ เก้าเก้าแล้วเก้าเก้าแล้ว เก้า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  ไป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 เราไปสวดที่อื่นครับทุกคนครับ เก้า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 แล้วนะนี่นี่เดี๋ยวเราไปสวดในห้องนี้ต่อเว้ยผีมันอยู่ไหนของมันวะ เฮ้ย โอ้ยไม่เอาผียี่สิบห้าเมตรยี่สิบห้าเมตร ยาวๆนะครับ สวย ผมว่ารอบนี้นะเพื่อนน่าจะจุกผีเป็นหมดเห็นไหมวะเฮ้ยไอออฟไอออฟเจ็บวะ เก้าเก้าไปหนึ่งที่แล้วอะ เฮ้ยสวดเลยยูมิยูมิมายูมิมา เออ ช่วยกันเว้ยหมวกเขียวหมวกเขียว เฮ้ยตายว่ะไปสวดต่อเดี๋ยวผมไปชุบเอง เฮ้ยยูมิมึงสวดดิ กูจะไปชุบเองนี่กูเป็นผู้เสียสละนะเนี่ย ไอ้เหี้ยนะมันก็จะมาชุบเหมือนกันเหรอจิตใจแบบจิตใจมันเอื้ออาทรไงใช่ปะ มึงไปทำอย่างอื่นเลยเดี๋ยวกูชุบเองเพื่อนรัก เรื่องช่วยคนเนี่ยจิตอาสาอยู่แล้วกูอะ เฮ้ยเก้าเก้าแล้วนี่ว่ะโอ้ มันก็มาขึ้นตรงนั้นพอดีเลยอะ เก้าเก้าแล้วแหละ มันสามที่แล้วนะ ข้างล่างนี่กูว่าสวดให้เสร็จเลยปะ เสร็จเลยเสร็จเลย มันต้องพิมพ์บอกนะบางทีแบบเราไม่ได้คุยกันเงี้ยมันจะไม่ค่อยรู้เรื่องนะ เรามี energy drink นะคือแบบทั้งวันน่ะนะผีอยู่กับผมทั้งวันน่ะโอ้โหเสร็จแล้วโอ้ไอออฟตายแล้ว อะไรอะ ว้าว ผีวิ่งไล่ปะเฮ้ยมึงวิ่งไปทางไหนสักทางสิเฮ้ย เออไป ไป เอา
เทวาปิศาจวะอาละวะกาลาโยปิยังคัดกังตลปตังทิสวาสัพพยขาปลายันติสักสะวชิราวุธังเวสวรรณสัก
หลุดหลุดหลุดทุกคนขอโทษขอโทษ แหม คือผมเห็นชุดไอ้นี่นึกถึงแหย่มยโสธรอ้าวโอ้โหมีดยาวจัดเลยมีดยาวจัดเลยละยาวจัดเลย
อาละวะกสะตุสาวุธัง
ยาวจัดเลยยาวแบบยาวแบบยาวเฟ้ยเลยล่ะ เฮ้ย ว้าวชิบะได้มาไลซามาแล้ว อย่าอย่าอย่าเล่นลิ้นขอร้องอย่าเล่นลิ้น เฮ้ยไปไหนวะ อาวุธเยอะนะมึงมึงมึงรอเลยนะไอ้ผีนะ มึงรอเลยนะ กูขี้เกียจหายาด้วยนะประเด็นอะ ผมว่าเราเอายันดีกว่านะทุกคนนะ ไปเราไปสวด อุ้ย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 เอ้ยเข้าไม่ได้โอ้ย ไอติมไอติมสวดไอติม ไอติมมึงสวดดิเฮ้ย เฮ้ยมึงตามกูอีกแล้วอ่ะเฮ้ยเพื่อนรักเพื่อนรักโอ้โหเออเออเออเอ้าเฮียแม่งไปก่อนเลยวะแม่ง อุ๊ยอุ๊ยทำไมเหลี่ยมเหมือนกูอย่างเงี้ยเอาไม่เหลี่ยมอย่างเงี้ยเฮ้ยโอ้โหเฮียเอาเรื่องว่ะอีเนี่ยอีเนี่ยมันเอานะมันเอานะรู้สึกว่ามันเอาจัดเลยนะ เอานะ เอานะ มาดิมาดิมาดิมึงมาดิ อ้าวจบจบแล้วมึงอะชีวิตอะ ชีวิตจบแล้วสวดอันนี้เสร็จแล้ว สวย แล้วก็ตรงนู้นอีกที่หนึ่งใช่ป่ะข้างล่าง เดี๋ยวนะข้างล่างอยู่ไหนวะ โหไกลว่ะเฮ้ย เก็บหมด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  โอเคผีไกลผีเฮ้ย เชี่ยมึงวิ่งตามกูงี้ไม่ได้ พังประตู อะไรอะไรอะไร เหลือส่วนอีกอันเดียวนะมาดิกูมี energy drink กูวิ่งได้ทั้งวันน่ะ มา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  มามึงจะเอาไงอะกูดื่มก่อนเลยกูดื่มก่อนเลยกูดื่มก่อนเลยเอามาเอาเอาอ้าวเอาดิเอาดิมาดิมานี่นี่กูอยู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 ่นี่เอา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 อยู่นี่เอาลงโอ่ง มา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 ขอก่อนกูขอฟาดมึงสักทีเถอะวะ มา สักทีเถอะวะไอออฟไม่ต้องกลัวเดี๋ยวกูแก้แค้นให้เพื่อนรักโอ้โหไม่ได้ของเลยว่ะทุกคนนะ เฮ้ยมันหายตัวอยู่ปะวะ เฮ้ยกูขอมีดบ้างดิเพื่อนเพื่อนรัก ไหนวะมันอยู่ไหนหมดวะเฮ้ยอยู่นี่ไงอยู่นี่ไง มึงจะไปไหนวะเฮ้ยมึงหนีแล้วเฮ้ย ผีหนีครับทุกคนครับผีหนีอะตอนเนี้ย แม่งวิ่งเลยอะคือแบบวิ่งยับยับมันจะวิ่งลงน้ำมาดิกูว่าแล้วไอ้เหี้ยมุกเดิมเลยคือแม่งบางคนนะบางคนที่เป็นผีมันจะวิ่งลงน้ำประเภทนี้แหละ เพราะว่ามันรู้ว่าบนบกแม่งสู้ไม่ได้เว้ย แล้วแม่งก็จะเหลี่ยมวิ่งลงน้ำเงี้ยแล้วแม่งก็จะยื้อเกมไปเรื่อยๆนะ เหนื่อยใจแต่ก็ต้องสู้ไง มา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 เอาดิบวกดิ บวกบวกบวก ไหน แม่ง อยู่ข้างบนปะอยู่เหมือนอยู่ข้างบนปะผมว่าเราออกก็ได้นะประเภทเนี้ยออกไหม ออกไหมนิวรณ์ไหม พิมพ์ไงวะ นิวรณ์ โกโก มันมันไม่ไฟอ่ะ ว่าถ้ามันไม่ไฟอย่างงี้นิวรณ์ดีกว่าปะ ฮะ คือมันไม่ยอมไฟไง
ไงกู
วิวิวิ ไหนวะ เนี่ยมันหนีเว้ยผีมันหนีอ่ะทำไงอ่ะ คือผีมันก็หนีอ่ะเฮ้ยกูกันสายสิญจน์ก่อน คือแม่งงี้ยื้อนะผมว่ามันไม่เล่นอย่างงี้มันไม่ค่อยมันอ่ะผีมันไม่แบบ ไม่ไฟอ่ะทุกคน แต่จริงๆเพื่อนเราจะออกก็ได้นะแต่จริงๆเราก็ยังไม่ออกอ่ะเพราะว่าถ้าเราออกไปเราก็ออกคนเดียวเพื่อนมันอาจจะอยากอยากสู้ไง เห็นปะ มันต้องเข้านิวรณ์อ่ะผมว่ามันไม่ยอมไฟอ่ะ fuck you <laughs> มึงมาดิไอสัตว์มึงมาดิเหี้ยมึงมาดิ come on man <laughs> เฮ้ยมึงมึงพิมพ์แบบมึงพิมพ์แบบออดิเพื่อนรัก ไอสัตว์ come on man <laughs> เฮ้ยมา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 ไอ้เหี้ยกูนำเองไอสัตว์เอามา อะไร มาดิ ไอ้เหี้ยมันไม่ยอมมานิวรณ์ป่ะเพื่อนไอ้เหี้ยกูรำคาญในน้ำคือแบบเราวิ่งช้าจัดไง we just three เออมาดิมาดิ ก็มาดิ <laughs> มาดิผีแม่งโอ้โหอะไรอ่ะเฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ <laughs> ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์อย่าให้ติมกูขึ้นนะกูบอกให้นี่นะอย่าให้ติมขึ้นเฮ้ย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  นี่ไงนี่ไง วิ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 น้ำมนต์นี่กูเกลียดมากเลยไอ้สัตว์แม่งตีไม่ค่อยโดนนะทุกคนนะ แม่งสาดน้ำมนต์ไม่ค่อยโดนนะ เอ้ยไอ้ติมมันออกไปแล้วอะผมว่าเราไปออกนิวรณ์กันดีกว่านะ เนี่ยอ้าว โอ้ยหมดวะหมดวะ อะไรอะไรอะไร วิกูจะตายเหี้ยช่วยกูด้ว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 ยเหี้ยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งขอร้อง โอ้ยมันมันมี บี เค บี อีก สวยสวยกูไม่มีอาวุธกูหาอาวุธแป๊บกูหาอาวุธแป๊บนึงเพื่อนรัก ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไอ้นั่นแม่งออกนิวรณ์ไปแล้วคือแม่งน้ำมนต์น่ะมันแบบ มันแรงนะผมว่าน้ำมนต์มันแรงนะมันแฟดด้วยแต่ว่าแบบ มันสาดไม่ค่อยโดนเนี่ยดิโอเค ผมว่าที่ดีที่สุดน่าจะเป็นลูกประคำป่าวะ โอ้โหเกมแม่งสิบห้านาทีละให้ตายเถอะ สายสิญจน์เนาะ
พระรอดกูจะรอดไหมเนี่ย
มาดิหายตัวมา เฮ้ยมันไปหาอีนั่นวะ วิ่งขึ้นมาเพื่อนรักวิ่งขึ้นมากูไปช่วยกูไปช่วยกูไปช่วย มาดิ เราไม่มีอาวุธไง คือเราโดนมันตีง่ายกว่าไงเราต้องแอบก่อนนะ ผีมันตายยากจัดเลย คือผมพลาดแบบนี้มาหลายรอบนะหมายถึงว่าแบบ เดี๋ยวเดี๋ยวขอดักก่อน เฮ้ยตายแล้วว่ะ อีนั่นตายเฮียกูจะตายไหมเนี่ย เฮียตายเลยอ่ะ ผมว่าผมต้องอยู่แถวนี้ก่อนอ่ะ สวย ทันปะทันนะ ผมว่าทันนะ เนี่ยทัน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  เพราะว่าถ้าคนคนเพื่อนเราตายอีกคนหนึ่งอ่ะเราสามารถออกนิวรณ์ได้แล้วเราชนะนะ เฮีย แม่ง บี เค บี อีกแล้วอ่ะ มันจะไล่อีนั่นอย่างเดียวเลยเว้ยตอนเนี้ย เราต้องแบบถ้าเพื่อนเราตายเราต้อง วิ่ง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 อ๋อตีไม่โดนตีไม่โดนไอสัตว์ตีไม่โดนมึงมาหากูมึงมาหากูมานี่ โหโคตรยื้อเลยนะทุกคนนะจะยี่สิบนาทีแล้วนะ สามนาที มาได้รูปประคำแล้วแต่มันจะตียากมากนะรูปประคำเนี่ย เฮ้ยเพื่อนออกว่ะ มากูคนสุดท้ายอ่ะมึงมา กูอ่อนนิวรณ์ดีกว่าไอ้เหี้ย บอกตรงนะทุกคนนะ ไม่ใช่อะไรนะ กูกลัวไอ้เหี้ยกลัวแพ้ พูดตรงเลย อย่าพึ่งมา กูจะออกกูจะออกอย่าพึ่งกูจะออกกูจะออก กูจะออกไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยโอ้โห โอ้ โอ้โห คือแบบทุกคนในเหี้ยไอ้ คือแบบไอ้ทีสุดท้ายอ่ะไอ้ตอนที่เรากำลังเปิดนิวรณ์อ่ะแล้วผีแม่งตีเราพอดีใช่ปะ คือแบบผมคิดแล้วถ้าผมกด E ครั้งหนึ่งอ่ะ ระยะการ cooldown ของคัตเตอร์ผีอ่ะมันจะพอดีเว้ยแล้วผมจะตีไม่ได้ผมอาจจะออกไปได้ไงอะไรเงี้ยผมก็เลยวิ่งก่อนเว้ยวิ่งเพื่อจะจู้อีกรอบหนึ่งเพื่อจะไปแบบตีมันด้วยลูกประคำอีกรอบหนึ่งตอนมันออกประตูแต่จังหวะสุดท้ายเห็นปะคือแบบมันมาช้ากว่าที่ผมคิดเว้ยแล้วกูก็พลาดไปแล้วอะแล้วคัตเตอร์แม่งยาวจัดเลยปั๊บ แตก แตก แตกไป อ่ะไม่เป็นไร ถือว่า จบนะถือว่าสนุกอยู่นะตานี้นะถือว่าแม่งแต่แม่งยื้อจัดเลยนะทุกคนนะก็เอาคลิปแบบที่แพ้ผีมาให้ดูบ้างแล้วกันนะ ในใน part ของคนนะนะคือแบบชนะมันก็ชนะแบบเดิมๆมาฆ่าผีก็ก็ก็เหมือนเหมือนเดิมอ่ะก็ไม่เป็นไร เฮ้ยโอเคก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมให้กับช่อง H T L I S ด้วยนะครับก็เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมว่าผมจะมาเล่นตัวไหนอีกนะฮะก็หวังว่าคลิปหน้ากูจะไม่ตายแห้งแบบนี้นะครับก็สวัสดีครับ
Go crazy. Ah, go stupid. Ah, go crazy. Go stupid. Ah, go crazy. Yeah. Go stupid. Uh. Go crazy. Ah, a little bit.